ครับสวัสดีครับแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พอกับบ่าวโจนัด ชาแนลนะครับเนาะกับภาพพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าเด้อครับมื้อนี้เด้อ มื้อนี้ก็อู้อากาศร้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็ร้อนอบเอาก็เลยเข้ามาเลาะเบิ่งป่านะครับเนาะว่ามาหาเบิ่งผักหวานกับดอกกระเจียวครับ ฝนก็บ่ค่อยตกดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวก็ไปลุ้นมันๆนำกันนะครับเนาะ ก่อนอื่นขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งใหม่และเก่าแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมกับบ่าวโจนัสนะครับเนาะเอาก็มาพอมาพบมาพอกันอีกแล้วครับไก่ที่หอตะดูเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็มาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวกับผักหวานก่อนครับ ครับผมเดี๋ยวไปรอติดตามชมผลงานกันเลยครับ ไปเลยครับ ครับพี่น้องครับ ดอกแรกแหกหมานครับ อืม มีสาวสกุลบ่ได้มานำเด้อครับบ่าวโจนัดมาผู้เดียว ดอกแรกแหกหมานครับ ครับเนาะ ดอกแรกแหกหมานงามๆนะครับไปครับมันมันหมานไปกันอีกครับ นี่ดอกหนึงครับพี่น้อง งามๆเลย ขออนุญาตใส่เสียมซับครับเนาะ ภาพสั่นในเด้อครับพี่น้อง บ่าวโจนัดมาผู้เดียว สาวสกุลเพิ่นขายของครับ ดอกงามๆเลยครับ นี่ใส่เลย นี่ครับ ไปครับลุ้นกันอีก ครับพี่น้องครับ นี่ก็มาหอดต้นผักหวานเนาะครับเนาะ นี่ครับเปียกผักหวานนะครับ กำลังเกิดใหม่ มาบ่ทันเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาเก็บก่อนประมาณสองสามมื้อครับแต่ว่าก็พอเหลือได้พี่น้อง นี่นำนะครับ นี่ครับ ยอดเพิ่น พอได้แกงใส่ปลาเหียงครับ พี่พี่น้อง อืม งามเลยครับ ยอดกำลังปรุงใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ ผักหวาน ผักหวานป่าครับ แกงใส่ปลาเหียงพี่น้องเอ้ยใส่ไข่มดแดง สุดยอดเลยนะครับนี่ มันยอดเพิ่น ไปครับ นี่ครับ ฝนบ่ค่อยตกใส่ยอดเพิ่นก็เลยบ่ค่อยใหญ่นะครับเนาะ พอได้เก็บอยู่ครับ นี่ครับ ผักหวานป่า กับพ่อใหญ่พี่น้องแต่ก็พอได้เก็บไปเนาะครับเนาะ พอได้แกงแสบๆไปได้นี่ ครับ เด็กผสมหน่อยไปครับ เดี๋ยวไปหลุนน้ำกันดีครับ นะครับ หวานครับตัวนี้โอ้ยอดงามๆเลย พี่น้ำครับ งามๆนะครับ อ่อนๆ ใช่เลย น้ำเด้อครับ นี่เป็นผักหวานป่านะครับ หวานป่าธรรมชาตินะครับนะ นี่ดูยอดเพิ่นครับต้นมัน นี่นี่เป็นเขาครับ นี่คือไปเป็นรังเขานะครับเนาะอยู่นี่ก็มีนะครับนี่ อยู่ในโพนนี่ก็มีครับ แต่ว่าขอเก็บข้างล่างก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวบ่าวโจนัดปลูกไว้บ่ผักหวานนี่ ผักหวานธรรมศาสตร์นะครับ เอาเป็นดิดไปก็มีครับ นี่นะครับ ออกใหม่ๆเลย ไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งน้ำบ่าวโจนัดครับ นี่ครับ หวาน อวบอวบอวบเลย เทียบไหนมา นี่ครับ อวบมากเลยพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งน้ำต้นใหญ่น้ำกัน นี่ครับ ผักหวาน เก็บผักหวานไปนำหาดอกดอกกระเจียวไปนำกันครับ นี่เด้อครับต้นใหญ่กัน โอ้ย ตัวนี้ก็ถือว่าหยอดหลายเลยพี่น้องหยอดอ่อน เดี๋ยวเบิ่งต้นของบนกันดีครับ นี่ เก็บเลยครับ ผักหวานอ่อน หอมขนาดพี่น้องเลย พี่ครับต้นนี้ สิว่าบ่าวโจนัดกล้องจะฮู้สั่นแท้สิวะ เพราะว่ามือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งเก็บครับมื้อนี้มาผู้เดียว สาวสกลเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านครับ พี่น้อง ยอดดุยอดดุบวบก็มีครับ งามๆเลยครับ ไปครับ ครับพออีกแล้วครับ ยอดผักหวาน ที่ ยอดงามๆเลยครับ มีอีกสองยอดเลยพี่น้อง ยอดบวบงามเลย ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นน้องกันไปเรื่อยๆเลยครับเด้อ ครับ ดอกกระเจียวดอกหนึ่ง ออกงามๆเลยครับ ไปครับไปลุ้นมันๆนำกันเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ดอกงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกงามขนาด นี่สิบานแต่ก็ยังงามอยู่นะครับเนาะ ว่าดอกกระเจียวบ่ค่อยได้ฝนครับ ไปครับไปลุ้นกันอีกเด้อครับเด้อ ดอกหนึ่งครับ งามนะครับ นี่ ดอกหนึ่งครับ มีกี่หิน ไปครับ เก็บดอกกระเจียวแล้วก็มาพอผักหวานนี่แหละครับ พี่น้ำเด้อครับเด้อ ขออนุญาตหันมาทางให้เบิ่งเลย ครับ อุ้ยแดดพี่น้องเลย แดดนี่ร้อนขนาดครับ อุ้ยฝนบ่ตกแดดร้อนแดดเอาแฮง ดอกกระเจียวกับผักหวานก็เต็มพี่น้องเบิด พี่น้องเอ้ยพี่ ยอดหนึ่งครับ ไปครับ นี่ครับ เก็บไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ยังอากาศเพิ่นแห้งแล้งหลายครับ มองละหยอดสองหยอดครับผักหวานก็ดี ไปลุ้นไปกับบ่าวโจนัดนี่เด้อครับเด้อว่ามื้อนี้ผักหวานกับดอกกระเจียวเฮานี่สิพอได้กินอยู่บ่เนาะ สิได้พอได้แกงอยู่บ่ผักหวานก็ดีดอกกระเจียวก็สิได้พอจิ้มกับป่นกับหยังอยู่บ่เนาะครับเนาะ ไปครับเดี๋ยวลุ้นเป็นกำลังใจไปนำกันเด้อครับเด้อ นะครับ ยอดอวบๆเลยตัวนี้อู้ ต้นใด เพิ่นมาเก็บเพิ่นบ่พอไปก่อนเนาะครับเนาะ ยังมีแต่ยอดอวบๆอยู่แล้วครับเหลืออยู่ จังซี่นี่ ยอดอวบๆใหญ่ๆเลย ไปครับไปดูกันอีก นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นก็มาบ่พอเก่าโอ้ย เหลือตาเพิ่นครับพี่น้อง เอานี่ ยอดงามๆเลยครับนี่ อากาศร้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ร้อนจนแบบว่า โทรศัพท์แจ้งเตือนครับว่าอุณหภูมิร้อนเกินไป ถ่ายคลิปอยู่โทรศัพท์แจ้งเตือนครับนี่ ผมหยอดผักหวานก่อนครับฮ้อนกระสูครับหยอดงามๆแนวนี้ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นไปน้องกันเรื่อยๆครับดอกกระเจียว อีกดอกหนึงเด้อครับ อย่าหันกล่องครับพี่น้องเบิ่งเลย รีบเก็บครับ <laughs> รีบเก็บรีบอันนี้ครับเพราะว่า โทรศัพท์เพิ่นฮ้อนเดี๋ยวเพิ่นตัดกล่องไปอีกครับ อากาศมันฮ้อนหลายนี่ครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆนำกัน ดอกนึงครับ แตกออกดอกนึง นี่ครับ ไปครับ ดอกนึงครับ เจียวงามเลยตัวนี้ อืม กำลังจูมเลยพี่น้อง งามเลยครับ ไปครับ พี่น้องดอกนี้เห็นไหมเนาะครับ โอ้ย นี่ กำลังออกใหม่ๆงามๆครับไปครับ ครับพี่น้องครับผลงานที่เราได้เนาะครับเนาะ ครับพอได้กินอยู่ครับ สิออกเมื่อแล้วครับพี่น้องโอ้อากาศร้อนหลาย นะครับเนาะดอกกระเจียวขึ้นมากอะมันร้อนมันแห้งมันแรงหลายนะครับ ดอกกระเจียวออกมากอะเหี่ยวไปเลยนะครับเนาะ ครับผมก็พอได้กินกับน้ำพริกอยู่ครับผักหวานก็พอได้แกงใส่ปลาแห้งใส่ไข่มดแดงอยู่เนาะครับเนาะ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับเด้อช่อง YouTube บ่าวโจนัส Channel นะครับเนาะกับเพจ Facebook บ่าวโจนัส Channel นะครับเนาะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากบ่าวโจนัสด้วยนะครับเด้อสำหรับบ่าวโจนัสก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับมื้อนี้สวัสดีครับ